เราตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ session ที่ ห้า นะครับของวันนี้นะครับ แล้วก็เป็น session สุดท้ายนะครับของ Track Standards and Compliance นะครับก็แน่นอนว่าเนื้อหาของ session นี้นะครับก็ยังยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ สี่ session แรกแน่นอนนะครับ อ่าณปัจจุบันนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับต่อความอยู่รอดหรือล้มเหลวขององค์กรนะครับการปฏิบัติการปฏิบัติงานนะครับด้านสารสนเทศอย่างมั่นคงปลอดภัยนะครับและครอบคลุมเนี่ยต้องใช้ Cybersecurity Framework หรือว่า Standard นะครับเป็นแนวทาง องค์กรควรเลือกใช้มาตรฐานหรือว่ากรอบการทำงานเนี่ยอย่างไรนะครับเพื่อให้ตรงกับลักษณะของการดำเนินธุรกิจนะครับตอบโจทย์ Compliance แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับก็ร่วมหาคำตอบได้นะครับใน session นี้นะครับกับหัวข้อเลือก Cybersecurity Framework อย่างไรให้ตรงใจกับความต้องการขององค์กร โดยคุณอวิรุทธ์ เลี้ยงศิรินะครับ Chief Executive Officer นะครับจากทาง Bay Computing นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ โอเค วันนี้ก็ หัวข้อหลักในวันนี้นะเราสนใจในภาพที่เรื่องของอาจจะเป็นไม่ตรงกับที่ผู้ท่านผู้ฟังส่วนใหญ่สนใจในมุมของ อาจจะไม่ได้สนใจ Cyber Security โดยตรง แต่ว่า Cyber Security มันเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับทุกท่าน ทุกท่านในที่นี้คงจะต้องได้ยินคำหนึ่งก็คือเราเราพูดถึงว่า Digital Transformation ใช่ไหมครับ Digital Transformation องค์กรปัจจุบันเกือบทุกองค์กรต้องการ จะทำแต่การแต่แต่ผลการสำรวจเมื่อไม่นานมานี้นะครับบอกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ขององค์กรที่ทำ Digital Transformation ถูกโจมตี แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ มากกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้า หนึ่ง ครั้งนี่คือเกือบร้อย แปลว่าถ้าเราทำ Digital Transformation โดยละเลย Cyber Security ก็ จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราทำขึ้นดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงคร่าวๆ Bay Computing สั้นๆ แล้วก็คือเราเป็นบริษัทอยู่ในกลุ่มของชื่อว่า บี อี แปด นะฮะซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเราก็คือ บี อี แปด อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเรามีกลุ่มบริษัทอยู่ทั้งหมด สาม บริษัท ซึ่งเดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดตรงนั้นเพิ่มเติมตอนหลังแล้วกัน Bay Computing เราทำสั้นๆเลยก็คือเราทำ six pillar หลักๆนะก็คือตั้งแต่ consultation and design ในด้านของ Cyber Security เพราะว่ากลุ่มของเราจะเน้นที่ Cyber Security เป็นหลักนะครับ Security Assessment เรื่องของการทำ Solution Delivery Managed Service Augmented Security Staff แล้วก็ Knowledge Building นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมให้เห็นภาพคร่าวๆนะฮะอันนี้เราคง อันนี้เป็นตัวอย่างของ capability หรือสิ่งที่เราสามารถให้บริการได้ในมุมของด้าน Cyber Security แล้วก็รางวัลที่ได้รับทั้งในระดับของประเทศ แล้วก็ในระดับของภูมิภาคนะครับ ทีนี้เรามาเข้าหัวข้อหลักของเราดีกว่า หัวข้อหลักของเราวันนี้เราพูดถึง Cyber Security Framework คำถามคือ Cyber Security Framework คืออะไร Cyber Security Framework ก็คือ จะบอกเป็นข้อกำหนดเป็นเอกสาร เป็นวิธีการหรือเป็น guideline มาตรฐาน best practice อะไรต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยเพื่อช่วยในการบริหารจัดการความเสี่ยง เพื่อตอบโจทย์เรื่องของ Cyber Security นะครับซึ่ง framework เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับหลากหลายความต้องการหลากหลาย factor ซึ่งแต่ละองค์กรอาจจะต้องการ framework ที่แตกต่างกันก็ได้นะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกัน เป้าหมายหลักก็คือเราต้องการใช้ framework เหล่านี้เพื่อช่วยลด exposure หรือว่าจุดอ่อนขององค์กรเราจากการโจมตีจากแฮกเกอร์จากคนภายในหรือคนที่ไม่หวังดีนะครับ อันนี้ก็คือหลักๆจะเป็นอยู่ประมาณนี้ ทีนี้การที่เรานำตัวสิ่งที่เรียกว่า Cyber Security Framework มาใช้ในองค์กรนะครับ ก็จะมีประโยชน์หลักๆ เลยก็คือ framework เหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยธุรกิจที่มีอยู่แล้ว หรือกำลังจะสร้างใหม่หรือก็แล้วแต่องค์กรได้ตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่เลยนะซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้ ข้อดีก็คือว่าทำให้ถามว่าถามว่าเรา framework มาทำอะไร อันที่หนึ่งทำให้เรารู้ว่าสถานะของเราตอนนี้ปลอดภัยพอหรือไม่แค่ไหนอย่างไร เพราะเป็นเครื่องมือในการที่เราช่วยทำให้เราเห็นภาพใหญ่ทั้งหมดว่าเราต้องทำนั้นในหนึ่งถึงสิบเนี่ยเรามีอะไรแล้วบ้าง เรายังมีอะไรอยู่แล้วเรายังขาดอะไรอยู่บ้างนะฮะแล้วก็ทำให้เราสามารถรู้ว่าเราจะต้องสร้างความสามารถด้าน Cyber Security ขององค์กรเราเนี่ยหรือระบบของเราเนี่ยแบบไหนอย่างไร หรือการสร้างโปรแกรมในที่นี้นะครับเราสามารถกำหนดหรือบอกความต้องการหรือ capability หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับด้าน ไอ ที ของเราเนี่ยเออแล้วคุณจะต้องทำด้าน Cyber Security เรื่องอะไรบ้าง ต้องทำแบบไหนอย่างไร เพราะถ้าเกิดเราคิดเอาเองเราก็อาจจะไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ แต่ framework จะมาช่วยไกด์เราให้เรารู้ว่าทิศทางหรือแนวทางที่ถูกต้องหรือเหมาะสมควรจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ รวมถึงแน่นอน ช่วยในการทำเรื่องของจัดลำดับความสำคัญสำคัญเลยก็คือเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อให้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ ต่อให้เป็นแบงก์เป็นองค์กรที่มีรายได้ปีหนึ่งเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆล้าน ก็ไม่สามารถลงทุนและทำทุกอย่างได้พร้อมกัน คนก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ เราก็ต้องหาว่าแล้วอะไรที่มันทำได้ผลมากที่สุด แล้วเริ่มจากสิ่งนั้นก่อน จัดลำดับความสำคัญก่อนอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง framework จะมาช่วยเราในเรื่องนี้ได้นะครับ สุดท้ายก็คือช่วยในการตัดสินใจการลงทุนที่เหมาะสมนะครับรวมถึงการใช้ในการสื่อสารเรื่องของพวกไซเบอร์ความท้าทายที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการกำหนดกลยุทธ์ที่เหมาะสมสำหรับการตอบสนองด้านภัยคุกคามไซเบอร์นะครับ แน่นอน framework เหล่านี้ไม่ได้แค่ช่วยองค์กรนะฮะในการที่จะให้ตอบโจทย์เรื่องของข้อกำหนด คำถามว่า regulatory หรือข้อกำหนดเหล่านี้เนี่ยมีอะไรบ้างในประเทศไทย สมมติถ้าเป็นองค์กรขนาดกลางถึงใหญ่ขึ้นไปเนี่ยมันจะโดนหลากหลายอุตสาหกรรมมาก อย่างเช่น สมมติว่าถ้าเราบอกว่าเราทำเป็น merch เป็นร้านค้า แต่เรารับบัตรเครดิต คุณก็จะต้องลง พี ซี ไอ ดี เอส เอส ถ้าเกิดคุณไปอยู่ในเป็นธนาคารอุตสาหเป็นอุตสาหกรรมด้านการเงิน ก็จะมีข้อกำหนดของธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้าคุณเป็นบริษัทประกันคุณจะโดนคปภพวกนี้คือมาตรฐานด้านไซเบอร์ที่องค์กรควบคุมกำกับดูแลแต่ละหน่วยงานหรือ ออก หรือกำหนดขึ้นมา หรือถ้าคุณอยู่ในตลาดหลักทรัพย์คุณก็โดนของกลตอย่างนี้เป็นต้น พวกนี้เป็นมาตรฐานที่องค์กรกำกับดูแลเฉพาะในไทยอย่างเดียวนะฮะแต่จริงๆในระดับโลกก็จะมีอีกหลากหลาย หรือแม้แต่กฎหมายที่มาควบคุมเราอย่างเช่น กฎหมายพรบคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคล หรือ พี ดี พี เอ ที่เราได้ยินกันเยอะๆเนี่ยนี่ก็เป็นกฎหมายหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับด้านไซเบอร์ของเรา รวมถึงกฎหมายเรื่องพรบความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ถ้าเกิดเราเป็น ซี ไอ ไอ เราก็จะถูกควบคุมด้วยกฎหมายเหล่านี้เหมือนกัน ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรามามา กำหนดและบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งในนี้เป็นเป็น framework แบบหนึ่งเหมือนกัน แน่นอนประโยชน์ที่จะได้ก็คือเราใช้ในการทำกำหนดกลยุทธ์นะครับว่าจะลดความเสี่ยงยังไงได้บ้าง จะป้องกันหรือปรับแก้ไขความเสี่ยงได้ในหัวข้อไหนบ้าง รวมถึง เราเพิ่มความมั่นคงปลอดภัย เพิ่มระดับการป้องกันของเราจากการโจมตีที่เกิดขึ้น นะครับลองนึกภาพง่ายๆ ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะอาจจะไม่ได้อยู่ในทางไซเบอร์ อาจจะได้คุ้นเคยคำนี้ ransomware ทุกวันนี้เรามีคนติด ransomware ใหม่ทั่วโลก ลองเดาเล่นๆไหมครับว่าสัก ทุกเท่าไหร่ มีองค์กรหรือมีบุคคลใหม่ที่ถูก ransomware โจมตี น้อยกว่า เก้า วินาที ที่เราพูดพูดหนึ่งประโยคผมจบเนี่ยแค่นี้หนึ่งก็มีหนึ่งคนที่โดนไปแล้ว และมันจะเหลือ สอง วินาทีในไม่กี่ปีใน สองสาม ปีข้างหน้า สอง วินาที ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ด หรือหรือ ห้า แถวๆนั้น คำถามคือ ถ้ามันติดเยอะขึ้น ถูกโจมตีมากขึ้น องค์กรถูก ขโมยข้อมูล เพราะ ransomware เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ทำให้เข้ารหัสข้อมูลแล้วใช้งานไม่ได้ แต่มันขโมยข้อมูลออกไปข้างนอกด้วย แล้วไปเผยแพร่ ซึ่งผิดกฎหมายอีก นะฉะนั้นการทำ Digital Defense นี่ก็จำเป็นจะต้องใช้ตัว framework มาช่วยในการเลือก เพราะเราไม่สามารถทำได้ทุกเรื่องนะครับ แน่นอนสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราด้วย แล้วรวมถึง ทำให้ช่วยให้องค์กรของเราเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้ framework มีหลายรูปแบบคำถามคือมันมีกี่แบบบ้าง หลักๆในในตลาดนี้เราจะมีแบ่งออกเป็นอยู่สาม framework หลักๆ ก็คือ Control Framework Control Framework นี่ก็คือ framework ที่ ให้กลยุทธ์หรือแนวทางว่าเราจะเอา security control หรือวิธีการกระบวนการ process อะไรบ้างที่มาช่วยตอบ ด้าน Cyber Security อันที่สองคือ Program Framework นะ Program Framework ก็คือ เน้นในทางการประเมินสถานะขององค์กรปัจจุบันว่าอยู่ในสถานะยังไงบ้าง สร้าง คือโปรแกรม framework นี้มันเน้นในการที่เราบอกว่าเราจะวางแผนยังไงนะครับ ส่วนของ risk เนี่ยก็จะเป็นมองในมุมที่ว่าแล้วองค์กรมีการประเมินหรือกระบวนการในการรับรู้และจัดการกับความเสี่ยงยังไงบ้าง เพื่อให้เหมาะสม ฉะนั้น framework หลักๆมีอยู่ สาม แบบนะครับ ทีนี้ในมุมของ framework เนี่ยปกติเราจะใช้ร่วมกันกับอีกมุมหนึ่งก็คือตัว risk management นะซึ่ง risk management เป็น fundamental หรือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของเรื่องของการทำ cyber cyber security อยู่แล้วนะครับ แต่เราทำตามมาตรฐานเราทำ framework หรือทำตามกฎระเบียบอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมักจะเข้าใจผิดอยู่อย่างเช่น ผมได้ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน ผมคือองค์กรผมคือปลอดภัยไม่ใช่ การทำตาม framework การทำมาตรฐานทำตามมาตรฐาน ไม่ได้แปลว่าคุณปลอดภัยแล้ว ถ้า หนึ่ง coverage ไม่ครบ การขอมาตรฐานหลาย ๆ กรณี หรือหลาย ๆ หลาย ๆ องค์กรทำตามกฎระเบียบก็แล้วแต่เนี่ย แต่สิ่งที่ครอบคลุมจริงๆไม่ครอบคลุมทั้งหมด อย่างเช่นทำ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน เฉพาะ Data Center แต่เครื่องโน้ตบุ๊กไม่ได้คุม เครื่องของพนักงานธรรมดาไม่ได้ครอบคลุมไปด้วย ก็จะเกิดปัญหารวมถึงระบบงาน แล้วก็ process พวกนี้ก็มีผลที่เกี่ยวข้องนะฉะนั้นการมี compliance หลาย ๆ องค์กรไม่ได้แปลว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ทีนี้ Cyber Security Framework ที่นิยมใช้ในตลาดปัจจุบันกัน ที่เราจะได้ยินกันบ่อย ๆ เลยเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ตัวหนึ่งที่ดังที่สุดแล้วก็มีคนใช้มากที่สุด เพราะว่าเป็นมาตรฐานกลางของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับก็คือตัว NIST Cyber Security Framework สองจุดศูนย์ เวอร์ชันปัจจุบันคือ สองจุดศูนย์ เวอร์ชันแรกออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ สิบ ปีแล้ว ก็เป็นมาตรฐานที่ทั้งของไทยและก็สหรัฐใช้ถือเป็นตัวเป็นตัวแม่แบบด้วยกัน อย่างเช่นข้อกำหนดของสกมช หรือว่าทางของ CISA ที่ ยู เอส เนี่ยก็จะออกมาตรฐานอ้างอิงตามนี้นะครับ ซึ่งประกอบด้วย pillar หลักๆ หก ตัว ซึ่งเดี๋ยวเราคงค่อยมาพูดรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าแต่ละอันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันที่ สอง ก็คือ ซี ไอ เอส Cyber Security Critical Security Control ปัจจุบันคือเวอร์ชันแปด ตัวนี้ก็อยู่มานานกว่า NIST Cyber Security Framework อีก ตรงนี้จะเหมาะสำหรับองค์กรที่เน้นที่อยากรู้ว่าผมยังขาดหรือองค์กรของเรายังขาดระบบควบคุมด้านไซเบอร์เรื่องอะไรบ้าง ไม่ใช่เทคโนโลยีนะ แต่เป็นกระบวนการและระบบที่เกี่ยวข้อง อันนี้จะเน้นมองว่าสิ่งที่ยังขาดเหมือนเป็น checklist มีทั้งหมดอยู่ สิบแปด รายการ เรียงจากสำคัญที่สุดลงมาสำคัญน้อยที่สุด สิบแปด รายการ อีกอันหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ คือ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง ซึ่งข้อดีของ ไอ เอส โอ ก็คือคุณขอ Certify ได้ ออกใบรับรองได้ ซึ่งอันนี้ก็มีความสอดคล้องกับทั้งสองมาตรฐานข้างต้นที่กล่าวมาแล้วเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็คือถ้าองค์กรที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะคุ้นเคยหรือว่าองค์กรขนาดใหญ่หน่อยก็จะคุ้นเคยกับตัว COBIT ซึ่งมันจะอยู่มานานอยู่มานานแล้วเหมือนกันใน Control Objective and Information for Information and Related Technology หรือ COBIT เนี่ยถ้าอยู่ในฝ่าย Audit Audit จะชอบตรงนี้นะฮะมาตรฐานนี้จะถูกใช้ในส่วนของ Internal Audit กับ External Audit บ่อยๆนะครับทีนี้ NIST เนี่ยตัวนี้ผมเชื่อว่าทุกคนได้ยินบ่อยที่สุดแล้ว พอๆกับ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าอยู่ในองค์กรที่ทำด้าน ไอ ที นะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น หก framework ปัจจุบัน หก core ก็คือ govern identify detect protect respond แล้วก็ recover นี่คือ area หรือมุมมองหลักๆ หก ด้าน ที่ NIST บอกว่าจะทำ Cyber Security ต้องมี หก ด้านนี้ให้ครบ ในนั้นจะมีdetail ปลีกย่อยลงมาอีก เช่นเรื่องของ identify มีเรื่องของ asset management เรื่องของอะไรต่างๆ เรียงมาเยอะแยะไปหมดประมาณร้อยกว่าหัวข้อนะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นภาพใหญ่ ซึ่งอันนี้ไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับในใน NIST เนี่ยมีดาวน์โหลดได้ฟรีอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้จะเหมาะกับองค์กรไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ แต่แน่นอนนะไม่ได้เฉพาะตัว critical infrastructure แต่ก็รองรับถึงอองค์กรในมุมมองหรือมาตรฐานอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันในในส่วนของ NIST เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ซึ่งเพิ่งออกเมื่อเมื่อต้นปีนี้เอง เป็น Final นี้มาประมาณสอง สองเดือนนี้เองเท่านั้นเอง ซึ่งพอมาตรฐานเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ออกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขา cover ในส่วนของภัยคุกคามใหม่ๆ แล้วก็ความเสี่ยงที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพการปัจจุบันที่มากขึ้นนะครับ ซี ไอ เอส Critical Security Control เวอร์ชันแปด อันนี้นานแล้ว อันนี้ออกมาพักใหญ่แล้วประมาณ สอง ปีกว่า สาม ปีนะฮะซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบแปด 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 มุมมองนะครับ สังเกตว่าจริง ๆ แล้วถ้าถ้ามองสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทำมาเรื่องอะไรก็แล้วแต่อันแรกสุดเราต้องรู้ว่าเรากำลังปกป้องอะไรอยู่ inventory หลายองค์กรถามว่ามีเครื่องคอมพิวเตอร์กี่เครื่องตอบไม่ได้ ไม่รู้ ไม่มีตัวเลขที่แน่นอน ได้แค่ประมาณเซิร์ฟเวอร์มีอยู่กี่เครื่อง ตอบไม่ได้ มีเครื่องอะไรบ้าง ใครดูแลอยู่บ้าง ไม่รู้อันเนี้ยคำถามพอเราเกิดคำตอบลักษณะนี้ขึ้นมาแปลว่าเราไม่รู้แล้วครับว่าเรากำลังปกป้องอะไรอยู่ เราต้องปกป้องอะไรที่ไหนอย่างไร ถ้าเราไม่มีรายการ inventory นี่คือทำไมถึงมันอยู่ที่ตัวบนสุด ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์คืออันดับ หนึ่งและอันดับ สอง อันนี้คือ basic ที่สุดเลยจะทำ Cyber Security ไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่รู้กำลังปกป้องอะไรอยู่ คุณมีอะไรอยู่นะอันนี้ก็คือเรียงลงมาเลยครับ ตั้งแต่สำคัญที่สุด หนึ่ง สอง สาม ไล่ลงมาถึง สิบแปด สังเกตฮะ pen test แค่ สิบแปด นะฮะ การทำ pen test ไม่ได้ทำให้ secure เลย ถ้าคุณยังไม่มีข้างบน เพราะคุณไปทำ pen test เครื่องที่คุณไม่รู้ว่ามีอยู่ไม่ได้ ถูกไหมฮะ ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันคุณมีระบบงานนี้อยู่ คุณไม่มีซอฟคุณมีซอฟต์แวร์ตัวนี้รันอยู่เป็นเป็น shadow เป็น ghost มันอาจจะเลิกใช้มา สิบ ปีแล้วแต่เครื่องยังเปิดอยู่ ยังใช้งานอยู่ แล้วคุณโดนโจมตีตรงนั้นเพราะคุณไม่ทำ pen test ก็จบเหมือนกันอันนี้เป็นตัวอย่างของการนำตัว ซี ไอ เอส มาใช้นะครับ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน อันนี้แน่นอนอยู่แล้วทุกคนได้ยินบ่อย แล้วก็องค์กรขนาดใหญ่เกือบทุกที่ ถ้าสนใจจะทำเรื่อง Cyber Security ก็จะสนใจในมาตรฐานนี้ เพราะว่ามันออกใบรับรองได้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือส่วนใหญ่เราจะมองที่ scope ซ scope ส่วนใหญ่องค์กรขนาดใหญ่ทำเนี่ยไม่สามารถทำทั้งองค์กรได้ ไม่มีองค์กรไหนทำได้ทั้งองค์กรแล้วผ่าน บอกได้เลย ส่วนใหญ่จะทำ scope เล็กๆ เช่น Data Center ระบบ Network อ่า Call Center Help Desk อะไรก็ว่าไป ซึ่งก็ข้อดีของเขาคือออกใบรับรองได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ ก็แล้วแต่ scope ของแต่ละองค์กรจะกำหนดขึ้นแล้วว่าจะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่ามุมมองของเขาคือ ไอ เอส เอ็ม เอส หรือ Information Security Management System สังเกตนะครับจะ ไอ เอส โอ ทุกทุกที่เหมือนกันหมดคือใช้คำว่า Management System ลงท้าย ซึ่ง Management System ก็คือเซตหรือข้อกำหนด ที่เป็นลักษณะของ best practice นะฮะซึ่ง best practice นี่แปลว่าอะไรครับ best practice แปลว่ามันเป็นลักษณะของการที่บอกว่าควรจะทำแบบนี้ ถ้าเรา follow ตามนี้แล้วเราตรวจประเมินโดย ซี บี หรือ Certified Body ได้ตามนั้นก็คือจบนะซึ่งมันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ control แบ่งเป็น สิบสี่ category นะครับแน่นอนมันเป็น framework ช่วยให้เราสามารถทำ Cyber Security และสามารถบอกคนนอกได้ด้วยว่าเเราปลอดภัยนะจะปลอดภัยในมุมไหนหรือแค่ไหนยังไงก็ขึ้นอยู่กับ scope หรือ เอส โอ เอ นะ Scope of Applicability COBIT อันนี้จะเน้นเรื่องของมุมมองของท่านทำเรื่องธรรมาภิบาลหรือ govern นะ governance นะส่วนใหญ่จะเป็น favorite framework ของทาง auditor ไม่ว่าจะเป็น internal หรือ external audit นะครับถ้าทำงานเป็นกับ Big Four นี่จะได้ยินตัวนี้บ่อยนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของมาตรฐานหลักๆ ที่มีอยู่ในตลาดปัจจุบันนะครับ Framework อื่นๆล่ะ แน่นอนมีเยอะเลยฮะ ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับไซเบอร์ทั้งหมดเลย อย่างเช่นกฎหมายพรบไซเบอร์ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ของประเทศไทย แล้วก็มีguideline ตัวหนึ่งที่ออกมาเพื่อให้ ซี ไอ ไอ ปฏิบัติตาม ซึ่งข้อดีก็คือว่ามันล้อตามทาง NIST Cyber Security Framework และ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าคุณทำสองมาตรฐานนี้อยู่แล้วก็จะได้ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้เลยทันทีนะฮะหรือว่า เอส โอ ซี ทู หรือว่า Service Organization Control ซึ่งเราจะได้ยินบ่อยๆ ในส่วนของพวกกลุ่มที่เป็น Cloud Cloud จะมีเรื่องของ SOC เอส โอ ซี ทู มาตรฐานต่างๆพวกนี้เพื่อบอกว่า เอ้ย เราเป็นองค์กรที่ให้บริการระบบ ไอ ที กับคนนอกอย่างมีการควบคุมปลอดภัยนะ เอส โอ ซี ทู หรือว่า เอส โอ ซี ทู เนี่ย หรือ NERC ซิป อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวกับเรื่องขององค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเกี่ยวกับไฟฟ้า โดยเฉพาะของอเมริกา อันนี้เมืองไทยเราไม่ไม่เกี่ยวข้อง แต่นำมาประยุกต์ใช้ได้ หรือว่า จี ดี พี อาร์ หรือพรบพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของทางยุโรปนะเหมือน พี ดี พี เอ ไทยของไทยเอาของ จี ดี พี อาร์ มาใช้นี่แหละ หรือของ FISMA HIPAA ถ้าเป็นองค์กรเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุข HIPAA ก็จะเอามาใช้ได้นะครับ HITRUST ก็เหมือนกันเป็นมันเป็นเอา NIST ที่มาแปลงใหม่เฉพาะเพื่อตอบโจทย์เรื่องของสาธารณสุขนะครับหรือ พี ซี ไอ ดี เอส เอส ก็อย่างที่ยกตัวอย่างมาตอนแรก COSO นะหรือว่า ซี เอส เอ ซี ซี เอ็ม Cloud Control Matrix อันนี้ก็จะเป็นของ Cloud Security App Alliance นะฮะที่ก็ออกมาเพื่อบอกว่าทำ Cloud ในนี้อาจจะมีบางท่านที่ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ Cloud อยู่เนี่ยก็สามารถนำไปปรับปรับใช้ได้นะว่าเอ้ย Security Control บน Cloud ควรจะมีเรื่องอะไรบ้าง Cloud Control Matrix เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์นะครับทีนี้วิธีการเลือก framework คำถามคือเราพูดถึง framework เยอะแยะไปหมดเป็นสิบ สิบเป็นสิบสิบตัวเมื่อสักครู่นี้โฟกัสหลัก ๆ ที่ สี่ ตัวที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยคำถามที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะเอาอะไรมาเป็นตัวเลือก เราจะเลือกองค์กรของเรากับมาตรฐานเหล่านั้นเนี่ยโดยเลือกจากอะไร อันที่หนึ่งแน่นอนฮะ obligation หรือความจำเป็นหรือรับผิดชอบที่เราจะมีต่อมาตรฐานนั้นๆ เช่น เราเป็นสถาบันการเงิน เราก็ต้องทำตามธปททำตามแบงก์ชาติ หรือ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน ที่เราขอไว้ เราก็ต้องทำตามสิ่งที่เรามีข้อผูกพันด้วยนะครับ อันที่สองก็คือธุรกิจของเราต้องการอะไร ธุรกิจเราต้องการ security แบบไหน เช่น ธุรกิจบอกว่าผมไม่ต้องการแบบครบ loop ทั้งหมดหรอก องค์กรเป็นโรงงาน เป็น manufacturing เอาแบบที่ไม่ยุ่งยากมาก ก็อาจจะเริ่มจากตัว ซี ไอ เอส Critical Security Control หรือ ซี เอส ซี เพื่อบอกว่างั้นทำตาม checklist เหล่านี้ โดยอาจจะบอกว่าโฟกัสที่ สิบ สิบ ลำดับแรกเป็นต้นก็แล้วก็นอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม อันที่ สาม ก็คือ scalability คำถามคือเอา framework มาแล้วเราไป scale ได้ไหม เราสามารถปรับใช้และยืดขยายหรือว่าเมื่อมีระบบงานเพิ่มขึ้นแล้วเราสามารถนำมาสเกลในองค์กรของเราได้มากน้อยแค่ไหน และสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือ การสนับสนุนจาก ผู้นำในองค์กร Cyber Security จะไม่ว่าจะเป็น framework ไหนก็แล้วแต่ จุดหนึ่งที่จะพูดเหมือนกันเลยคือ มันต้องมีการ support จาก leadership หรือผู้บริหารระดับสูงในองค์กร ต้องให้ความสำคัญและสนับสนุนให้เราทำตรงนี้ ไม่งั้นมันจะไม่มี resource จะไม่มีเวลา แล้วก็ไม่มีบุคลากร ที่มา support ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นที่สำคัญก็คือเอา สามสี่ เรื่องนี้มาคิดประกอบกันเพื่อเลือก framework ที่เหมาะสม ทีนี้เพื่อเห็นภาพมากขึ้นก็คือ เอ๊ะ แล้วอะไรที่เอามาใช้แล้วเราต้องการมาเน้นในมุมของตัว coverage หรือว่าความครอบคลุม ความครอบคลุมของเนี่ย ก็มีคนที่ทำมามาสรุปไว้คร่าวๆอย่างนี้ อย่างเช่นในกรณีของโควิดเนี่ยครอบคลุมไม่กว้าง เน้น core หลักๆ อยู่ไม่กี่เรื่อง แต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยครบทุกอย่างเลยเนี่ย ก็จะมีในกลุ่มของพวกอย่างเช่น นิส แปดร้อยห้าสิบสาม หรือว่าพวกเอ่อ ซี เอส ซี จะอยู่กลางๆ ไอ เอส โอ ก็อยู่กลางๆ พี ซี ไอ ก็จะน้อยหน่อย อย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเอาละเอียดเอาเลือกเยอะๆลึกๆเนี่ยอาจจะลองมุมมาตรฐานที่เป็นตัวเลือกอื่นๆนะฮะหรือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คืออ่ะไม่ใช่เฉพาะ coverage เรามองไปถึงที่ความครบถ้วนความละเอียดในแกน X นะฮะแกนตั้งก็คือเรื่องของ applicability ก็คือนำมาใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายแค่ไหน ภาพนี้ก็จะทำให้เห็นภาพว่าอ๋อมาตรฐานแต่ละอันมันก็มีมุมหรือมีจุดที่อยู่ต่างกัน อย่างเช่นถ้าเกิดบอกว่าเราสนใจเรื่องของเอาไปใช้ได้หลากหลาย เราอาจจะไปมองเรื่องของตัว ซี ไอ เอส ซี เอส ซี อันนี้รูปมันยังเก่านิดนึง top ยี่สิบ แต่จริงๆปัจจุบันคือ top ยี่สิบ top สิบแปด แล้วสิบแปดนะครับ หรือว่าทาง นิส ก็มีหลากหลายมาตรฐาน หรือว่าเอาไปใช้ได้เยอะจริงๆเลยเนี่ยอาจจะมองที่ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน นะแต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าต้องการตอบแค่เรื่องของ audit อย่างเดียวเราก็อาจจะไปอีกมุมหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็ดูยากนิดนึง แต่เป็นภาพที่ค่อนข้างดีเหมือนกันก็คือ การที่เรานำมาตรฐานมาใช้หนึ่งอัน มันมีโอกาสสูงมากที่จะมีความทับซ้อนกันระหว่างตัว framework แต่ละเจ้า อย่างเช่นทำ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน เราอาจจะตอบ ซี ไอ เอส Critical Security Control แล้วเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เพราะมันมีความเหมือนกันอยู่ในหลาย ๆ เรื่องนะฉะนั้นการที่มองว่าแล้วเราจะเอาตัวมาตรฐานแต่ละอันมาใช้ อย่างเช่นในกรณีของเรื่องของพวกอย่าง ไอ ที หรือ ไอ เอส โอ สองหมื่น เนี่ยก็จะเป็นในมุมของการทำเรื่องของ monitor การทำ operation แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราสนใจเรื่องของ govern หรือว่าการทำการกำกับดูแล สมมติเราเป็นองค์กรด้าน audit แล้วเราบอกว่าเราจะเอา audit framework อะไรที่มาใช้ในด้าน cyber security เราอาจจะไปมองเรื่องของ COSO อี อาร์ เอ็ม หรือว่า ไอ เอส โอ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย อย่างนี้เป็นต้น ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่ง หรือการรายงานทางผู้บริหาร ก็อาจจะใช้ในส่วนของ govern เพราะว่าเราคงไม่ไม่มานั่งลง detail รายละเอียดใช่ไหมครับ แต่ว่ามาตรฐานที่เราอยากจะลงรายละเอียดขึ้นมา เราอาจจะบอกว่าอ่ะ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็จะอยู่กลางๆ จนถึงล่างได้ เพราะลงรายละเอียดได้ หรือ นิส Cyber Security Framework อย่างนี้เป็นต้น ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแล้วก็การเลือกใช้แล้วก็ประโยชน์ที่จะที่จะได้จาก framework เหล่านี้ในการที่เอาไปใช้ของแต่ละองค์กรก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ แน่นอน ถ้าเราบอกว่าเราต้องการทำหนึ่งแล้วได้หลายอันเนี้ยก็จะมีมาตรฐานอยู่ สอง ตัวนะฮะก็คือตัว ซี ไอ เอส Critical Security Control กับ NIST Cyber Security Framework ซึ่งซึ่งสองมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างลงในรายละเอียดค่อนข้างสูง ซึ่งพอเอามาตรฐานนี้มาทำปุ๊บเนี่ยข้อดีของมันคือมันไปต่อมาตรฐานอื่นได้ด้วย อย่างเช่นในกรณีสอง สองมาตรฐานเนี่ยจะมีการ cross reference ก็จะบอกเลยว่าถ้าเราทำข้อนี้ของมาตรฐานนี้หรือ framework นี้แล้วมันไปตอบข้อไหนในมาตรฐานอื่นได้บ้าง ซึ่งการทำหาเอกสารหรือว่าตัว mapping ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราเห็นภาพ แล้วก็เลือกใช้ framework ได้ง่ายขึ้นด้วย อย่างเช่นเราต้องการตอบสอง framework แต่ถ้าเราทำ cross reference กันแล้วเนี่ยเอ้ยมันซ้ำกันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเอ้ยสองอันนี้โอเคทำด้วยกันพร้อมกันเลยก็ได้ อย่างนี้เราจะวางแผนแล้วก็กำหนดกลยุทธ์ในการ implement ตัว framework เหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค จบของ framework ไป ทีนี้ก็ในในมุมของทางบริษัทเองเนี่ย Bay Computing เราเป็นอยู่ในกลุ่มของที่เราเป็นเรียกว่า Digital Transformation Ecosystem นะครับ ในกลุ่มของทั้งทั้งหมดของเราเนี่ยเราไม่ได้มีแค่เรื่องของ Cyber Security Bay Computing เป็น flagship หลักในด้านของ Cyber Security ซึ่งประกอบด้วย สาม บริษัทหลักๆนะครับ ซึ่งในกลุ่มของทางเราเนี่ยเป็น บี อี เอท Group เนี่ยก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ทำเรื่อง Digital Transformation Ecosystem แบบ end to end แน่นอนในมุมของตัว Cyber Security Service ของกลุ่มของ Bay Computing เองประกอบด้วย สาม บริษัทเนี่ยทั้ง Baycom eCorp แล้วก็ Reconix เนี่ยซึ่งถ้าสนใจสามารถไปคุยที่บูธด้านหน้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบการให้คำปรึกษา การกำหนด roadmap การทำ Security Assessment การทำ Solution Delivery การทำ Managed Service การทำ Augmented Security Staff อันนี้สำคัญ หลายคนหลายองค์กรยังมีปัญหาอยู่คือเราไม่มีคน แต่เราใช้แล้ว outsource คนไปช่วยได้นะครับ เรามีคนเรื่องด้านเนี่ยด้านเรามีบริการแล้วก็คนด้านนี้อยู่ รวมถึง knowledge building สร้างความมั่นเชื่อมั่น แล้วก็ทำเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจในส่วนของ Cyber Security ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรา ของ eCorp เองก็เป็น Managed Service เป็นหลัก Cyber Security Service อย่างเดียวเลยนะซึ่งก็เน้นที่ Total Service cover ในส่วนของ Service Portfolio ทั้งหมดนะตามภาพแล้วกันคงไม่ลงรายละเอียด แต่ถ้าสนใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ที่บูธข้างหน้านะครับ Reconix จะเป็นเรื่องของ Offensive Security บริษัทที่ทำเรื่องของ วี เอ Pen Test เป็นหลัก รวมถึง Source Code Review อย่างเช่นถ้าเป็น Dev Team เราบอกว่าแอปพลิเคชันเรามั่นใจได้ยังไงว่ามันปลอดภัย เราสามารถสแกน Source Code ใช้คนในการตรวจสอบแล้วบอกได้ว่าตัวนี้มีปัญหานะ ตรงไหนที่จะต้องปรับแก้เพื่อให้แอปพลิเคชันนั้น secure ตั้งแต่ตอนเขียนหรือตั้งแต่ Source Code เลยนะครับ Pen Test วี เอ พวกนี้ปกติ Red Teaming ช่วยในการดีไซน์ว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแฮกเกอร์จะโจมตีเราแบบไหนได้บ้าง Red Teaming ก็จะช่วยคิด แล้วก็ออกแบบแล้วก็ทำการทดสอบให้ด้วยว่าแฮกเกอร์เจาะได้จริงไหม นะครับ สรุปสั้นๆ Cyber Security Framework แน่นอน ช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งเดาว่าเราทำแบบนี้ถูกไหม ไม่ถูก ถูกหรือไม่ถูก Guesswork ลดลงเอาออกไปเลย เพราะเรามี framework เราทำตามกระบวนการที่ทุกคนเชื่อถือได้ว่ามัน cover ที่สุดแล้ว มันตอบโจทย์เรา เพียงแต่เราเลือกให้ถูกเท่านั้นเอง อันที่สองก็คือเราช่วยในการพอเราเลือก framework ที่ได้ถูกต้องแล้วเนี่ยแน่นอน ช่วงแรกมันมีความท้าทาย มันไม่เคยทำมาก่อนอยู่ดีๆ จะมาทำก็นิดนึง แต่ requirement ที่ชัดเจนว่าเราต้องการตอบ Cyber Security โปรแกรมของเราด้วย framework ไหนเนี่ยเพื่ออะไรนะฮะสุดท้ายก็คือเราต้องสนใจเรื่อง obligation เรื่อง business need scalability แล้วก็การ support จากผู้นำขององค์กรแน่นอน สุดท้ายก็คือมันไม่ใช่ Cyber Security ไม่ใช่งานที่ทำครั้งเดียวเลยจบ เป็นงานที่ต้องทำและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ต้องมีผู้รับผิดชอบ แล้วก็มีผู้ดูแลที่มีมีทีม operation ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถทำงานต่อไปได้ แล้วก็มีการปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่สามารถติดต่อสอบถามที่บูธได้นะครับ หรือว่าในอีกมุมหนึ่งก็คือสามารถติดต่อไปที่อีเมลอย่าง info at baycoms dot com หรือติดต่อทางผมหรือว่าทางน้องทีมงานที่อยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับ ก็เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท baycoms dot com นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบ session ของผมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ
ครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณคุณอวิรุทธ์นะครับจากทาง Bay Computing นะครับกับการมาแนะนำเรื่องการเลือก Cyber Security Framework นะครับให้เหมาะสมกับทางองค์กรนะครับ